สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันพฤหัสที่ 8 มกรานะคะ ช่องพระดีๆค่ะ EP ที่ 208 นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุดสมเด็จวังหน้านะคะ สวยๆนะคะ องค์ละ 200 บาทค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีเก็บปลายทางแล้วก็มีโอนนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ แบ่งปันในราคาเบาๆนะคะ องค์ละ 200 บาทนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยค่ะ องค์ที่ 1 นะคะ จะเป็นสมเด็จหูช้างนะคะ เป็นสมเด็จหูช้างค่ะ ข้างหลังก็จะฝังเป็นพลอยนะคะ เป็นเม็ดหินนะคะ หมายเลข 1 นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลข 2 นะคะ หมายเลข 2 ค่ะ เป็นชุดวังหน้านะคะ สวยๆนะคะ หมายเลข 2 นะคะ 3 ค่ะ จะเป็นสมเด็จหูช้างนะคะ เป็นสมเด็จหูช้างค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเม็ดนะคะ หมายเลข 3 นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลข 4 นะคะ หมายเลข 4 ค่ะ หลังก็จะเป็นตะกรุดนะคะ หมายเลข 5 ค่ะ หมายเลข 5 นะคะ หลังก็จะเป็นตะกรุดนะคะ เป็นวังหน้านะคะ สวยๆนะคะ แบ่งปันนะคะ ในราคา 200 บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีนะคะ ทุกรายการ หมายเลข6ค่ะ จะเป็นสมเด็จนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ หลังก็จะเป็นหนุมานค่ะ หมายเลข6นะคะ 7ค่ะ หมายเลข7นะคะ หลังหนุมานนะคะ หมายเลข8ค่ะ จะฝังเป็นเม็ดพลอยสีแดงนะคะ หมายเลข8นะคะ หมายเลข9ค่ะ จะฝังเป็นพลอยสีเหลืองนะคะ หมายเลข10นะคะ 10จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รวยเพิ่มพูนนะคะ สมเด็จโต ปลูกเสกสร้างถวายร5นะคะ 2411นะคะ หมายเลข10ค่ะ 11ค่ะ 11นะคะจะเป็นคุ้มครองภัยนะคะท่าพนม2401นะคะ หมายเลข11นะคะ12นะคะจะเป็นสมเด็จหูช้างนะคะฝั่งพลอยนะคะ หมายเลข12นะคะ หมายเลข12นะคะ13นะคะ13ก็จะเป็นสมเด็จหูช้างค่ะ หลังก็จะเป็นตะกรุดนะคะหมายเลข13นะคะ14นะคะจะเป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะ หมายเลข14ค่ะ หมายเลข15นะคะ หมายเลข15ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ16ค่ะ หมายเลข16นะคะหลังก็จะเป็น พญานาคนะคะ17ค่ะ 17นะคะ จะเป็นพระชุดเบญจภาคีนะคะ พระรอดพระซุ้มกอนะคะ สมเด็จพงสุพรรณนางพญาค่ะ 18ค่ะ หมายเลข18นะคะ 18ก็จะเป็นชุดพระซุ้มกอนะคะ พงสุพรรณนางพญานะคะ ชุดเบญจภาคีนะคะ 19ค่ะ 19ก็จะเป็นชุดเบญจภาคีนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ 20นะคะ จะเป็นไกเซอร์นะคะ หมายเลข20ค่ะ 21นะคะ จะเป็นสมเด็จโตนะคะ หลังก็จะเป็นพระนาคปกนะคะ เป็นเบญจรงค์นะคะ หมายเลข22ค่ะ จะเป็นขั้วโตนะคะ หลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ประดับพลอยนะคะ 23นะคะ หลังก็จะเป็นสมเด็จนะคะ โชคการค้าสมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5นะคะ 2411ค่ะ 24ค่ะ หมายเลข24นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ 25นะคะ จะเป็นสมเด็จ ไกเซอร์นะคะ ฝั่งเป็นเม็ดนะคะ เม็ดพลอยนะคะ เป็นองค์ใหญ่นะคะ26ค่ะ26นะคะ จะเป็นสมเด็จโตนาคปกนะคะ27ค่ะ จะเป็นขั้วโตนะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้ายนะคะ จะเป็น หมายเลข28นะคะ มีทั้งหมด28รายการนะคะ28นะคะ จะเป็นสมเด็จโตนะคะ โต๊ะหมู่บูชานะคะ ค่ะ ทั้งหมดก็จะมี28รายการนะคะ รายการละ200บาทนะคะ สนใจองค์ไหน ปิดตามหมายเลขแล้วก็กดโทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีปลายทางแล้วก็มีโอนนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปนะคะ ในวันถัดๆไปสำหรับเช้าวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ